ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูรทรงศิลป์ในรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน ชุดรอบตัวเรา ตอนพืชผักและสุขภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในครั้งที่แล้วท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำศัพท์ว่ายาอมนะคะยาหม่องยาอมยาดมนะคะก็จะมาเป็นขบวนแหละค่ะ คราวที่แล้วยาอมอมแล้วค่ะคราวนี้ก็ดมบ้างนะคะ คำศัพท์ที่จะมอบให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือคำว่ายาดมค่ะ คำว่ายาท่านผู้ฟังคงจำได้แล้วนะคะว่ายาคือคำว่าอะไรออกเสียงว่าอย่างไรนะคะยาก็คือทนำค่ะ สำหรับคำว่าดมนะคะดมก็คือเฮิด เสียงฮอสระเอะเราสะกดค่ะเฮิดเพราะฉะนั้นยาดมภาษาเขมรก็จะออกเสียงว่าทนำเฮิดทนำเฮิด ก็เป็นการประสมคำว่าทนำที่แปลว่ายา รวมเข้ากับคำว่าเฮิด เฮิดที่แปลว่าดม ทนำเฮิดคือทนำสำหรับเฮิดเฮิด ทนำเฮิดคือทนำสำหรับเฮิด ยาดมคือยาสำหรับดมตลกเนาะประโยคนี้ยาดมก็ต้องดมนะสิคะนะยาอมก็ต้องอมยาดมก็ต้องดมนะคะทนำเฮิดคือทนำสำหรับเฮิดยาดมก็คือยาสำหรับดมนะคะ ถ้าจะบอกว่ายาดมสำหรับรักษาคนเป็นลม ยาดมสำหรับรักษาคนเป็นลม ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆไปทั้งหมดแล้วนะคะ ลองสร้างประโยคนี้ไปด้วยกัน ภาษาเขมรจะพูดว่าอย่างไรคะรักษาคนเป็นลมอาจจะเป็นลมแล้วนะคะจะต้องเอายาดมมาดมหน่อย เราก็พูดว่าทนำเหิดสำหรับพยาบาลเนียจุมงือขยอจับทนำเหิดสำหรับพยาบาลเนียจุมงือขยอจับ แปลว่ายาดมสำหรับหลับรักษาคนเป็นลม เป็นลมก็เป็นอาการที่ท่านผู้ฟังเคยได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเป็นลมขยอจับขยอจับหรือที่แปลตรงตามตัวลมจับภาษาไทยเราก็ใช้นะคะลมใส่แหละนะคะแปลว่าเป็นลมแหละนะคะ อ่าแต่นี้จะเป็นประโยคยาวๆยาวๆนิดหนึ่งนะคะลองฟังนะคะเดาความสิคะว่าเดียนพูดว่าอย่างไร บอกว่าทนำเฮิดเจียทนำประเภทมวย ดาเกเปรอสำหรับช่วยสำรวจดำเนาะดองเฮิม ทนำเหิดเจียทนำประเภทมวยเดอสำหรับช่วยสำรวนดอมเนาะดองเฮิม แปลว่ายาดมเป็นยาประเภทหนึ่งซึ่งเขาใช้สำหรับช่วยให้หายใจได้สะดวก นะคะอันนี้ก็จะมีประโยคยาว จะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะทนำเฮิดเจียทนำประเภทมวย ก็แปลว่ายาดมเป็นยาประเภทหนึ่ง ดาลเกเปร ดาลเกเปรซึ่งเขาใช้ สำหรับจวยสำหรับจวยก็แปลว่าสำหรับช่วย สำรวลสำรวนแปลว่าทำให้สบายน่าทำให้น่าทำให้สะดวก ดอมเนาะดองเฮิม ดอมเนาะดองเฮิมก็คือการหายใจค่ะ ท่านผู้ฟังเคยได้เรียนรู้คำว่าเดาะดองเฮิมก็คือถอนหายใจดอมเนาะดองเฮิมก็คือการหายใจนั่นเองนะคะยาดมเป็นยาประเภทหนึ่งสำหรับทำให้หายใจสะดวกนะคะ วันนี้คำว่ายาดมก็คือทนำเหิด ทนำเหิด คิดว่าท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะ วันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะดังนั้นก็จำต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปโอกาสต่อไปค่ะ จ้าโซมโกรุปเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุ